คาดิโอสำหรับมือใหม่นะคะ ลองทำตามได้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นคาดิโอแบบ HIIT อีกแล้วนะคะ เพราะว่าแบบ HIIT นี้จะ burn ได้2เท่าเลยค่ะ ก็เลยเต๋าชอบทำคาดิโอแบบ HIIT นะคะ จะทำเร็วสลับช้ากันไปค่ะนะคะ ก็จะมีท่า squat ด้วยนะคะ นี่อันนี้ squat ลงไปแล้วก็ยก เขย่งเท้าขึ้นนิดนึงนะคะ ปลายเท้าขึ้นนะคะ แล้วก็กระโดดชกนะคะ กระโดดชกเสร็จแล้วก็จะเปลี่ยนมาใช้ศอกนะคะ นี่กระโดดชกศอกนะคะ กระโดดศอก กระโดดศอกค่ะ กระโดดแล้วก็ศอกเข้าไปค่ะนะอันนี้จะสองท่านะคะ ในคล้ายๆกันนะคะ แล้วก็อันนี้ก็กระโดดนะสลับเท้าค่ะ นี้ได้ burn สุดๆเลยนะคะ แล้วก็จะเปลี่ยนเท้านะคะ เราก็จะสลับ 1 2 1 แล้วก็เอา เนี่ยค่ะจะสลับไปอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็ squat แล้วก็กระโดดขวาและซ้ายค่ะ ท่านี้ก็ burn สุดๆเลยค่ะ ลองทำตามได้เลยนะคะ ถ้าครั้งเดียวเหนื่อยนะคะ ก็พอค่ะ แต่ถ้ายังไม่เหนื่อยนะคะ 2-3 ครั้งได้เลยค่ะ จัดไปเลยค่ะ รับรองค่ะ เหนื่อยแน่นอน เหงื่อตกแน่นอนค่ะ ท่านี้ก็นะคะ เหมือนยืดเส้นค่ะ แล้วก็เอาเข่าขึ้นมาค่ะ ได้ทั้งยืดแล้วก็ได้เข่าด้วยค่ะ ได้ขาหน้าขานะคะ นี่ เป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่ค่ะขานะคะ นะจัดไปเลยค่ะนะคะ แล้วก็ท่านี้ท่า วิ่งแล้วก็เอาเข่าขึ้นมาค่ะ วิ่งแล้วก็เอาเข่าขึ้นมานะคะ วิ่งอยู่กับที่แล้วก็เอาเข่าขวาซ้ายสลับกันไปค่ะนะคะ ลองทำตามเลยค่ะ เหนื่อยแน่นอนค่ะ ได้เหงื่อแน่นอนค่ะ นะคะ อันนี้ก็ชกสควอตลง แล้วก็ ค่อยๆลุกขึ้นสควอตขึ้น แล้วก็ชกสควอตลงนะคะ นี้ได้ทั้งกล้ามเนื้อแขนแล้วก็ได้สควอตด้วยค่ะนะคะ แล้วก็กระโดดตบ2ครั้ง สควอต1ครั้ง กระโดดตบ2ครั้ง สควอตลง1ครั้งนะคะ ท่านี้ก็ burn สุดๆเลยค่ะนะคะ ถ้าเหนื่อย ก็ครั้งเดียวพอค่ะ แต่ถ้าไม่เหนื่อยนะคะ2ครั้งได้เลยค่ะ เบิ้ลได้เลยนะจ๊ะ นี่ก็วิ่งอยู่กับที่ค่ะ แล้วก็สลับหน้า สลับขวาซ้ายหน้านะคะ วิ่งไปเลยค่ะนะคะ ลองทำตามได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ขอบคุณมากค่ะ